ครับวันนี้พวกเรามาเล่น Roblox map Jurassic World Blocky ครับผมไดโนเสาร์ที่ผมจะเล่นก็คือแป๊บนึงนะครับผม ตอนนี้นี่ครับผม Tyrannosaurus Rex ครับผมป้าเล็กซี่ของเราเอง แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับผมก็คือน้องเบฟนั่นเองครับผม ขอแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับเปียครับ
แนะนำ
นี่ที่ห้องเนี่ย
ครับ ครับผม โอเคเราเข้าไปเล่นกันเลยครับผม
ได้เรียง
เรียบร้อย
ผมนั่งกำลังเกิด
และนี่คือหน้าตาของ T-Rex นะครับผม อันนี้จะ เขาเรียกว่าไงอะ จะแยกกันคนละฝั่งครับผม นี่เจออัมพันธ์แล้ว เกิดมาก็เจออัมพันธ์ นี่หน้าตาอัมพันธ์เป็นอย่างนี้นะทุกคน
ฮะ
เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม แค่กดไปตรงนี้ มันจะขึ้นค่าเงินนะครับผม นั่นไงแกะ แล้วแค่เรา แล้วถ้าอยากล่าก็ต้องฆ่าแกะก่อนนะครับ แกะหรือแพะวะ นี่ครับผม โอเค เรามาดูท่าโจมตี เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวผมขอนี้ก่อน ตอนนั้นค่อนข้างอันตรายนะครับผม เรามาดูท่าโจมตีก่อนท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม ผมขอผ่อนเสียงก่อนนะครับ ดังเกิน สกอร์เปียนเล็ก อย่า อันนี้คำรามหนึ่งนะครับผม คำรามสอง โอเค ไปเล่นกันต่อเลย ไอ้นี่อยากสู้มากๆใช่ไหม มานี่เลย
ถ้าไม่จบโต๊ะไอเนี้ยมัน
มาแล้ว
เออเข้ากล้องนะแอลลืมเอาเปมาเลย ว่าจะเอาเปมาผูกนอนสักหน่อยอุตส่าห์ซื้อไว้ เศร้าเลย
ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปอะไร
ถ่ายคลิปลง YouTube
ไหน โอ้โหเกมนะ
ใช่ เอ๊ะทำไมสกอร์เปียนเล็กมันไม่มาสู้เลยเนี่ย ตัวพอๆกันแต่ไม่มาสู้
ตัวกล้องเดินไม่ได้
ยังไม่โหลด
ตกแมปอยู่อะ
ป้าเล็กซี่ อันนี้อัปเดต อันนี้มีอัปเดตใหม่ครับ มีตัวใหม่เข้ามา ไดโนเสาร์ไฮบริดราคาโคตรแพง
ทำไมหนูอยู่ใต้แมปอะ
ไม่รู้ ต้องรอก่อน เรียบร้อยแล้ว อันนั้นน้อง นั่นน้องหรือเปล่านะครับน่ะ เดี๋ยวผมขอเดินไปดูก่อนนะครับ ยืนนิ่งขนาดนี้น่าจะเป็นน้องเบฟแล้วแหละ ใช่ครับ น้องเบฟครับผม
ไหนอะ
เนี่ย
เดี๋ยววิ่งไม่ได้อะ เนี่ยมันปิงเนี่ยรอแป๊บ
เดี๋ยวพี่จะไม่กัดน้องแล้วกันนะ พี่จะเดินเฉยๆเนาะ น้องเดินตามพี่มาแล้วกัน ตอนนี้พี่เป็นราชาแห่งไดโนเสาร์ อย่าริอ่านมาสู้กับพี่นะ ตัวพี่ก็นั่งใหญ่อยู่ ตอนนี้น้องเบฟกำลังเน็ตปิงครับผม นี่ ค่อนข้างชอบเลยนะครับผม กดปิดก่อน ระหว่างรอน้องเบฟก็กดคำรามแล้วกันนะ ตอนนี้น้อง
อ่ะมาแล้ว
เรียบร้อยครับผม น้องเบฟมาแล้วครับผม เดินได้ยัง
เอาเน็ตปิงอีกรอบหรือเปล่าเฮ้ยทำไมหน้าจอเป็นอย่างเงี้ย
นี่ไง เรียบร้อยแล้ว
ปะ
โอเค น้องอย่ากัดไอตัวนั้นนะ
ไหน
ไอตัวที่เดินมาหาพี่เนี่ย
อันนี้หนู
รู้ มา เดินตามพี่มา
ไปแล้ว พี่ไม่เดินมาสักทีล่ะ
โอ้ย
พี่เดินช้าจังอะ
เอ้า อย่า เดินช้าช้าก่อน เดี๋ยว stamina ก็จะหมด stamina พี่มีแค่25เอง น้องเท่าไหร่อ่ะ 80 เพราะมันเป็นตัววิ่งเร็ว เอ้ย พี่ยังไม่ได้กดอะไรเลย เร็วมา ไป
ไปกันเถอะ
เฮ้ย
พี่ไปที่
พี่เดินแล้ว ค้างอยู่ปะเนี่ย โอ้โห ทุกคน น้องเบฟ หลบมาในก้อนหินก่อน
เฮ้ย
มีกีก้า
เฮ้ยพี่จะอัมบาลาบูอ่ะ
กีก้าเฉยๆ
โอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วหนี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 
เดี๋ยวพี่สู้กับมันก่อน
อยู่ทางนี้ใช่ไหม ไปดูก่อนทางนี้ได้
น้องน้องดูพี่ต่อสู้ก็พอ
เอานี่พิซซ่า
กำลังสู้กับพี่อยู่ใช่ไหม
พิซซ่าบาลาบูอยู่เฉยๆเลย เดินผ่านเฮ้ยอะไรไปแล้ว อู้หนีหนีหนี
เจอพี่ได้ยัง
เจอแล้ว พี่หนีก่อน
ถ้าหากว่าพี่ตายก็ หนีไปแล้วกันนะ ปกป้องน้องเบฟนะครับผม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อ้าวพี่ลอยไปไหนแล้วอ่ะ ไปดีกว่า
ทุกคนผมตายแล้ว
ดีกว่า
ตายแล้วตายแล้ว
ไปเล่นในน้ำดีกว่า
หนีเลยหนีเลยหนีเลย
วิ่งก่อนวิ่งก่อนแล้ววิ่งแล้วไม่รอใครแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งวิ่งวิ่งเดินดีกว่า มันตามไม่ทันนะมันเดินช้า
ก็น้องวิ่งเร็วไง
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่ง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 เดินดิ
เดี๋ยวผมเปลี่ยน skin แล้วกันนะครับผมก็ยังเป็นทีเร็กซ์อยู่เหมือนเดิม
วิ่ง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 
ถ้าจะไม่ผิดเดินมาทางนี้นะครับผม
อ่ะเดินดีกว่า
น้องอยู่ที่เดิมนะ
อยู่ในน้ำเนี่ยพี่
อยู่ในน้ำตอนนี้พี่กำลังไปหาน้องอยู่
ตรงโขดหินที่พี่บอกให้หนูหลบอ่ะ อุ้ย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 พี่โดนโจมตี เมื่อกี้ใครโจมตีหนูอ่ะ พี่อยู่ไหน พี่อยู่ไหน
อย่าเพิ่งตามมารออยู่ตรงนั้นก่อน เพราะ ตอนนี้ผมกำลังไปหาน้องเบฟนะครับผม ทางนี้หรือเปล่า
อยู่ตรงโขดหินก่อน
นั่นไงทางนี้เลยครับผมที่เจอน้องเบฟ
ไหนพี่อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงโขดหิน โขดหินที่พี่บอกให้น้องหลบนะ
นี่ไงหนูก็อยู่โขดหินเดิมอะ พี่อยู่ไหน
แป๊บนึงใจเย็น
หนูกำลังกระโดดดองดองดองอยู่
มันกระโดดไม่ได้
ทำไมกระโดดไม่ได้ อ่ะพี่ดู
น้องอยากให้ไดโนเสาร์มันกระโดดเหรอ
อ่ะนี่กระโดดได้แล้ว
เอ๊ะทำไมพี่กระโดดไม่ได้
นี่ไง
บั๊กหรือเปล่าเนี่ย
พี่อยู่ไหน
พี่ควรถามน้องก่อน
หนูไปอยู่ที่จุดเกิดนะพี่ พี่อยู่ไหน
เอ๊ะนั่นเปล่าน้องนั่นเปล่า
พี่อยู่ไหนอะ
ตัวเมื่อกี้อะนั่นน่ะนั่นน่ะพี่อยู่ข้างหลังน่ะ
อ๋อนี่ไงเจอแล้วใช่ไหม
ใช่ตัวสีเทาเนี่ยพี่
นี่ไงพี่เจอพี่แล้วพี่สวัสดี
วันนี้ เห็นพี่เดินไหม
เห็น ไปไหนอะพี่ไปด้วย
อย่ากดวิ่งนะเพราะว่า พี่
ทำไมหนูเดินแล้วแซงพี่อะ
โอ้โหยังอยู่เลย
เดินแซงว้ามันมาแล้วนี่ หนูเข้าไปแก้มันมันจะ
มันจะกัดน้องไง ออก
จะจริงจังจะจริงจังจะจริงจังออก
ออกมา
วิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี จึ๊บกระโดด กระโดดก่อน
โอ้ย
พี่สู้ๆนะพี่ใครบินนะพี่
พี่เองแหละวิน พี่โดนมันงาบ
หนูเข้าไปใกล้นี่หนูไปช่วยแล้วพี่
อย่ายุ่ง หนีก่อน พี่ยิ่งเป็นไดโนเสาร์วัยรุ่นอยู่
งำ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 
น้ องตายแน่
งำงำไม่โดน
พี่ไปแล้วนะ
พี่หนูเล่นอยู่ในน้ำอ่ะพี่อยู่ไหนอ่ะ
เร็ว
พี่อยู่ไหน
พี่ไปแล้ว
นี่ตัวแค่นี้หนูวิ่งหนียังทันเลย พี่อยู่นี่ใช่ไหม
อืม
ใช่พี่ไหมตัวดูก่อนใช่
เร็ว
มามันตามมา
เอ้ย
หนี หนี
ถ้ามันยังตามมาอีกพี่ก็จะสู้กับมันอีกครั้งหนึ่ง
พี่หนีก่อนพี่ไปหนีกัน
ตอนนี้พี่
แป๊บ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 เดินมาแล้ว
ทุกคนอะ
นี่พี่
เกมนี้ค่อนข้างจะนานหน่อยนะครับแต่ว่าผมตัดต่อไม่เป็นนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
พี่เข้ามาในนี้แล้วพี่
ยิ่ง มันเข้าไม่ได้
พี่ อยู่ไหน อุ้ย
โค ไดโนเสาร์อะไรวะให้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มันนี่ไงนี่ไงมันมีอำพันอยู่งั้นพี่เก็บแล้วกันนะ หรือว่าน้องจะเก็บ
เก็บอย่างเงี้ยเหรอ
นั่นแหละ ใช่มันจะเป็นค่าเงิน สามารถซื้อไดโนเสาร์ได้
หนูมี50 บาท
50 บาทน้องซื้ออะไรไม่ได้หรอก ตอนนี้พาน้องเวฟมาผจญภัยนะครับผม
พี่ไปว่ายน้ำเล่นกัน พี่มาว่ายน้ำเล่นเร็ว
น้องอ่ะน้องว่าน้องเล่นแล้วน้อง ลงน้ำเล่นแล้วกันนะเดี๋ยวพี่จะ หาอะไรแถวนี้แล้วกันนะ
ทำไมน้ำมันตื้นจังอะเป๊ะ
มันก็ต้องตื้นอยู่แล้ว มันไม่สามารถกินอะไรได้นะเพราะว่ามันจะให้เราต่อสู้อย่างเดียว แล้วไดโนเสาร์ที่เราสู้ได้อะจะเป็นเงินให้เราด้วย
พี่หนูหาเงินอยู่หาไม่เจออะ เอ๊ะชน
หืม
เอ๊ะชน
พี่เล่นโทรศัพท์อยู่ อะ
พี่ก้องตามมาแล้วพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มา
กินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับหมูทอด
แซ่บไหม
แซ่บ
ไปไหนแล้วพี่นายแอลอ่ะ
ไปไหน
ทำไมหนูไม่ได้เงินอ่ะ
น้อง พี่แนวขึ้นไปนอนมันต้องฆ่าให้ตัวนั้นตายก่อน
พี่มาดูนี่เร็วอะไรสีเขียวไม่รู้
อันนั้นเข้าไปไม่ได้นะมัน
ถึงกี่ทุ่ม
กัน ฮะ
ถึงกี่ทุ่ม
เมื่อวานเนาะ
เมื่อคืนเนี้ย
เมื่อคืนเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ใช่
ได้ไปปลุกยายเปล่า
ไม่ได้ไปปลุก น้องอยู่ไหนแล้วเนี่ย
หนูขึ้นมาที่สีเขียวๆอ่ะ หนูกำลังกระโดดขึ้นไปอยู่
อย่าลืมบอกพี่นะอย่าลืมบอกพี่นายแอลปอกทุเรียนนะ
ครับมันขึ้นไม่ได้
ทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะโขดหินมันบังอยู่อ่ะ
มันเป็นที่กั้น
เอาโทรศัพท์ให้ยายซะ
โอเค เป็นที่กั้น
ถึงแหละ อุ้ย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  โดนโจมตี พี่โดนโจมตีพี่ อันนี้เนี่ย พี่หนูฆ่าศัตรูมันฆ่าหนูไม่โดนอ่ะ
น้องมาหาพี่ก่อนไหมคือตอนนี้
ปึ๊บ อุ้ย อุ้ยอุ้ยจะตุย พี่กำลังไปพี่
น้องต้อง พึ่งพี่นะเพราะว่าพี่ตัวใหญ่สุด
นี่ใช่พี่ปะ
ใช่ตัวนี้แหละ เห็นไหมบอกแล้วเอาแต่ไปต่อสู้เดี๋ยวน้องก็
หนูหิวไม่มีอะไรกิน
อ้าวไอตัวนั้นใช่ไหมที่มันมาสู้กับน้องอ่ะ
ใช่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  เลือดหนูตอนแรกแสน
เอ้ยนั่นมันญาติพี่นี่หว่าแต่พี่ไม่สน
ตอนนี้หนูกระโดดได้เลย พอหนูขึ้นมาบนบกกระโดดได้เลย เฮ้ยพี่พี่พี่จะแกะจะแกะ ไปไหนอ่ะพี่กินแกะไงอ่ะ กดโจมตีใช่ไหม
โจมตีเลย
ไปไหนฟึบ งับหืม งับหืม แกะมันหนี งับ ตายไปซะ ไม่ได้มันต้องติดบูด พี่ทำอะไรอ่ะ ผมต้อง
ต่อสู้ไงพี่เห็นน้องพี่
มึง อย่ามาอย่ามาทำ เออเออเออจะตายแล้ว พี่ตายเหรอ เป็นไงล่ะทำ
อย่าไปสู้กับมัน
เอาใหม่โดน
อย่าไปสู้มัน
เอาใหม่โดนนะ
ไม่รู้
เอาใหม่โดนฮะ
ช่างมันเถอะ พี่เล่น เป็นเจเล็กก่อนดีกว่า
เอาใหม่โดนฮะ เอาใหม่โดนนะจะตายแล้ว หนีก่อนแล้ว จะตายแล้ว
อ๋อ อันนี้คือเจเล็กนะครับผม อันนี้จะแตกต่างจาก ทีเร็กซ์ทั่วไปด้วย ที่เสียงคำรามนะครับผม อันนี้คำรามหนึ่ง คำรามสอง อันนี้ดูดุดันมากนะครับผมชอบเสียงคำรามนี้นั่นน้องใช่ไหมน่ะ
กำลังเดินวนอยู่
น้อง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 หยุดก่อนหยุดก่อน
อะหยุด
น้องวิ่งวิ่งไปไกลมากเลยนะ สงสัยน่าจะไม่ใช่น้องแล้วนะ เพราะว่า คนอื่นนะคนอื่นก็เล่นตัวเริ่มต้นเหมือนกัน
หนูกำลังวิ่งอยู่
อย่าวิ่ง อย่าเพิ่งวิ่ง หยุดก่อน
หยุดแล้ว
หยุดแล้ว เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าใช่น้องเปล่าตัวเมื่อกี้
ใครอะตัวเขียวๆอะ
ตัวเขียว
อย่ามาทำร้ายฉันนะ
รู้สึกว่าไม่ใช่น้องแหละ
อย่ามันอย่ามาใกล้ เข้าไปหลบในถ้ำดีกว่า
เออถ้ำที่อยู่น้ำตกสามารถหลบได้นะ แต่ว่าไดโนเสาร์ตัวใหญ่อย่างพี่เข้าไม่ได้
ตอนนี้หนูเข้า
เห ตุผลเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้เจออัมพันธ์อีกแล้ว โปรดของโปรดเลยอัมพันธ์
ดูชาร์จไปกันนะ
โอเค ตอนนี้ผมเล่นคนเดียวแล้วนะครับผม น้องเบฟกำลังไปชาร์จแบตอยู่ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ตอนนี้ผมยังไม่เจอไดโนเสาร์เลยนะครับผม เสียงโจมตีก็ด้วยนะครับผม โอ้ตีไม่โดนวะ น้องอย่าทุบสิ โอเค หาไปเรื่อยๆนะครับผมอัมพันธ์ไดโนเสาร์ โอ้โห สงสัยนะ สงสัยน่าจะไม่มีแล้วมั้งเนี่ย โอ้นั่นไงอัมพันธ์อยู่นั่น ใครเก็บอันพันนี้ โอ้นั่นไงนั่นไงทุกคนผมเจออัมพันแล้วเอ้าตัวใหญ่ก็มันเข้าได้อยู่นะครับแต่มันเข้าได้แค่ครึ่งตัว เดี๋ยวผมขอออกก่อนนะครับผมเพราะว่าผมจะไปหาไดโนเสาร์มาต่อสู้ น้องมาดูพี่ได้นะ น้องมาดูกับพี่ได้นะ เข้ามามานั่งข้างๆพี่ มานั่งข้างๆพี่สิ
ง่วงง่วงอ่ะ
มานั่งข้างๆพี่
จุ๊บ เออ
โอเคโอ้โหเกิดมาเจออัมพันเลย อะไรจะโชคดีขนาดนี้ อันนี้คือหน้าปกคลิปทุกคนอาจจะรู้ว่าผมจะเล่นไดโนเสาร์แค่ตัวนั้นแต่ว่าผมจะ เล่นเป็น skin อื่นๆนะครับผม ตอนนี้ผมหาอัมพันก่อน ทำไมรู้สึกคนไม่มี นี่ไงคนก็มีอยู่ นะครับผม ในวันที่ฝนพรำ ค่ำคืนนี้ เรามีของดี อยู่ในป่า อยู่ในป่านี้ มีไดโนเสาร์หรือเปล่า กำลังหาอยู่นะครับผมหาไม่เจอเลย สงสัยทุกคนน่าจะ เอ้ยนั่นไงผมเจอแล้วภูมิตัวนั้นใช่เอ้ยไม่ใช่ภูมิอะไรนะเวฟตัวนั้นใช่ไหม
เดี๋ยว
ไอตัวที่พี่สู้อยู่เนี่ย
ใครอ่ะ
ไอตัวสีเขียวเนี่ย
อือฮะทำไม
ตัวนี้ใช่ไหมที่มันมาฆ่าน้องอ่ะ
ใช่
โอเคงั้นพี่จะ จัดการกับมันเอง จัดการนะครับผม สู้ไม่ได้ก็เป็นอันจบคลิปนะครับผม ถ้าผมตายเป็นอันจบคลิป เป็นสายพันธุ์เดียวกันแท้ๆ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวเอ้ยเดี๋ยวผมขอ ปิดคลิปในการคำรามก่อนนะครับผม โอเคสำหรับคลิป โอเค ตอนนี้ผมเริ่มตะกุกตะกักเลยครับผมแต่อย่าถือสาผมแล้วกันนะ มีคนเก็บใบพันธุ์แล้วเรียบร้อย โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไม่เจอ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับ ขอร้องนะครับ ผู้ติดตามผมยังมีแค่2คนอยู่ ถ้าหากว่าผู้ติดตามผมมี3คนหรือว่า4คนเนี่ย ผมจะทำคลิป อีวาเกเลียนนะครับผมไม่ใช่แมปนี้นะแมปไคจูสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายหันมาสีลูก สะบัดอยู่มา